สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้พ้อกับน้อยอีสานในอเมริกาจ้า มื้อนี้น้อยสิมาเว้าเรื่องคนไทยอยู่ต่างประเทศ เป็นหยังคือบ่นว่าลำบากแล้วบ่กลับบ้านจ้า มันมีเหตุผลเด้อจ้าเป็นหยังคนไทยเพิ่นจ่มว่าลำบากแล้วเป็นหยังมันคือบ่กลับบ้านว่าจ้าอันนี้น้อยก็เว้าภาษาอีสานอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็อาจสิว่าเป็นหยังน้อยคือบ่เว้าไทยเอ่อคือน้อยชินเว้าภาษาอีสานเนาะจ้ะเนาะอันก็ น้อยก็สิพยายามเว้าให้มันชัดช้าๆเนาะจ้ะเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ อันละจ้าพอน้อยลงอ่า short วิดีโอไปลงใน YouTube นี่ละจ้ามีคนเข้ามาเบิ่งหลายหลายจ้าน้อยก็เลยแบบว่าอยากมาขยายความคนไทยเป็นหยังเพิ่นคือมักจ่มคนไทยส่วนมากจ้าบ่แม่นแต่ว่าเมียฝรั่งนะจ๊ะคนไทยส่วนมากที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศจ้าบ่ว่าแต่อเมริกาที่น้อยอยู่บ่ว่าจะเป็นยุโรปอังกฤษ หรือว่าจะเป็นอันเกาหลีทางเอเชียเฮาเกาหลีญี่ปุ่นน้อยสิเว้ารวมๆเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นหยังคนที่อยู่ต่างประเทศเป็นหยังต้องจากบ้านมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศน้อยครอบครัวน้อยก็เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศจ้ะตอนแรกพ่อน้อยนี่ตั้งแต่สมัยน้อยเป็นเด็กน้อยเลยจ้ะพ่อก็เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศจ้ะพ่อเฮ็ดอยู่ไต้หวันจ้ะ อันเนี้ยน้อยก็เลยสิมาเว้าว่าเป็นหยังคนไทยคือมักไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ แม่นแท้คนอีสานนี่ส่วนมากเลยจ้ะสิไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ เพราะว่า เริ่มเลยเด้อจ้ะเพราะว่าหนึ่งจ้ะคนทุกคนน่ะคนไทยทุกคนที่ออกมาจากประเทศไทยบ่มีไผอยากออกมาจากบ้านเกิดเจ้าของหรอกจ้ะบ่มีไผอยากสิมาดิ้นรนต่างประเทศหรอกจ้ะคิดฮอดบ้านก็คิดฮอดเมื่อยก็บ่ได้เห็นหยังอยู่ตั้งแต่ในห้องเช่าน้อยๆหรือว่ามีคนไทยบ่กี่คนในเมืองเมืองนั้น เป็นหยังเขาคือถึงมาหนึ่งเลยเลยจ้ะหนึ่งมาพร้อมความฝันจ้ะความฝันมีความฝันก็เลยมามาด้วยความฝัน อย่างที่สองเลยจ้ะคนไทยเนี่ย คือส่วนมากบางคนสิบ่เว้าว่าสิมาเฮ็ดเรียนหรือว่ามาเฮ็ดงาน ทุกคนก็มีความฝันคือกัน ผู้ได้สามีฝรั่งหรือว่าได้เมียฝรั่งก็มีความฝันคือกันจ้ะก็คือต่างคนต่างมีความฝันที่จะออกจากบ้าน จากบ้านจากเมืองไทยมามาอยู่ต่างประเทศ คือหนึ่งหนึ่งเพื่อหยังวะจ้ะเพื่อเพื่อเป็นความสุขของเจ้าของ เพื่อความสุขของเจ้าของ เพื่อความสุขของครอบครัวออกมา ในการเรียนหนังสือ เรียนหนังสือคือการความสุขของเจ้าของที่เจ้าของ เพื่อที่จะให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้น มาเฮ็ดงานเฮ็ดงานเพื่อหยังเพื่อครอบครัว หาเงินส่งกลับบ้านเพื่อครอบครัว เพื่อที่จะให้ครอบครัวสบายมีความสุข อยากซื้อบ้าน ซื้อรถ อยากสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ ผู้ผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้มีบ้าน อยากซื้อที่ดินที่ไร่ที่นาคือผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้ว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็รวยพร้อมรวยปั๊บเลยจ้ะลางคนน่ะ ก็คือคนอีสานเราคือหนึ่งเพิ่นก็ทะอาชีพหลักก็คือเกษตรกร ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ้านทุกมื้อนี่จ้าขายข้าวก็ถูกแต่ว่าอั่นปุ๋ยผัดแพงขึ้นแพงขึ้นเฮ็ดไร่มันก็แพง บาดนี้อั่น เฮ็ดสวนผักขายกำละห้าบาทสิบบาทจั่งซี้มันก็บ่ได้ว่ามันสิรวยเร็วเด้อจ้ะแต่ว่าผู้เพิ่นตั้งใจเฮ็ดเกษตรกรอีหลีมันก็อาจสิรวยเพราะว่าทุนหลายแต่บางคนบ่มีทุนที่ไร่ที่นาสิเอาไสจ้าเฮ็ดมาเฮ็ดเกษตรกรแม่นบ่จ้ะเพิ่นก็เลยต้องยอมเมื่อยยอมเหนื่อยเพราะว่าต้องมาเฮ็ดงานต่างประเทศจากครอบครัวมาพ่อแม่ลูกเต้าแม่นบ่จ้ะพี่น้องจากครอบครัวมาเพื่อสิมาเฮ็ดงานต่างประเทศเพื่อสิส่งเงินนั่นกลับเมืองไทยลำบากปานใดเพิ่นก็อดเอาจ้าผู้ลางคนเพิ่นมาเรียนต่อต่างประเทศเพื่อสิกลับไปเพื่อจะให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นสมมุติผู้เพิ่นไปเรียนต่อเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เพื่อให้เงินเดือนอยู่ต่างประเทศอายุกลับเมื่อประเทศไทยเงินเดือนเพิ่มขึ้นจั่งซี้ก็คือเพื่อชีวิตของเพิ่นเองเพื่อชีวิตของครอบครัวในระดับต่อมาแม่นบ่จ้ะนั่นล่ะจ้ะมานี่เป็นหยังคือว่าลำบากบ่จ้ะคือหนึ่งการมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยลำบากแน่นอนเลยจ้ะหนึ่งเรื่องที่อยู่สองคือเรื่องอาหารการกินลำบากแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ใดผู้เพิ่นมักกินอาหารไทยมาจ้ะบางร้านบางประเทศบางเมืองอาจสิบ่ได้ซื้อคือจั่งบักหุ่งนี่อาหารอีสานคนไทยกินอยู่แล้วจ้ะตำบักหุ่งหาซื้อยากจั่งซี้บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่ทันรู้จักไผเพิ่นมาแรกแรกก็สิลำบากหนึ่งมานี่ถ้าไปอยู่เมืองหนาวหนึ่งเมืองหนาวหิมะตกคือจั่งเกาหลีนี่เกาหลีก็หิมะตกก็หนาวอากาศก็หนาวคือร่างกายคนไทยเราเนี่ยหนาวแต่ว่าเมืองไทยเรามันบ่ได้หนาวแบบว่ามีหิมะแม่นบ่จ้ะมันก็แค่อากาศหนาวก็คือใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็แล้วแต่นี่มันก็มีหิมะมีหยังจั่งซี้มันก็เลยเกิดเป็นว่าลำบากการเดินทางก็ลำบากคืออยู่เมืองไทยเราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ปืดปาดปืดปาดไปไสก็ได้แม่นบ่จ้ะอันนี้มาอยู่ต่างประเทศต้องมีรถส่วนตัวเจ้าของถ้าบ่มีรถส่วนตัวถ้าอยู่เมืองใหญ่เมืองใหญ่ต้องมีรถบัสเด้อจ้ะหรือว่ารถไฟอ่าใต้ดินรถไฟฟ้าจั่งซี้ก็คือต้องไปรถถ้าเมืองน้อยคือจั่งน้อยอยู่จั่งซี้ต้องมีรถเป็นของเจ้าของเด้อจ้ะเพราะว่าบ้านน้อยอยู่ในป่าจั่งซี้สิไปซื้อของแต่ละเที่ยเนี่ยต้องมีรถเด้อจ้ะขับเข้าไปในเมืองบ้านไหนบ่มีรถบัสจ้ะบ้านน้อยมีแท็กซี่แต่ว่าแท็กซี่ก็แพงจ้ะแล้วก็ต้องมีรถเพื่อที่จะเดินทางไปได้อันนี้เป็นหยังคือว่าคนอยู่ต่างประเทศเพิ่นคือจ่มว่าลำบากแม่นบ่จ้ะอันนี้เลยจ้ะก็คือหนึ่งการกินสองที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยหมายถึงหยังบ่จ้ะห้องพักน้อยน้อยจั่งซี้อยู่กันจักคนล่ะจ้าแม่นบ่จ้าผู้ใดผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศอยู่กันจักคนเช่าอยู่สองสามคนสี่คนน้อยมาแรกแรกอยู่กันสี่คนจ้ากับหมู่จ้าเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่กับฝรั่งจ้าสี่คนกับหมู่คนไทยคนหนึ่งอยู่กันสี่คนจ้ะบ้านนี้เราก็ที่อยู่อาศัยมันก็บ่คืออยู่บ้านเราเดะจ้าบ้านเราผัดบ้านเป็นหลังแม่นบ่จ้ะก็อยู่นำกันพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกเต้าเหล่ากอกอยู่นำกันเบิดซุคนก็มีความสุขมาจ้ะหนึ่งเลยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศคือหนึ่งเพิ่นเหงาเหงาที่บ่ได้มีญาติพี่น้องบางคนไปอยู่เมืองใดบางเมืองที่แบบว่าบ่มีคนไทยเลยนี่แฮ่งเหงาแรงจ้ะเหงาแรงเพราะว่ามันบ่มีคนไทยปากเว้านำนอกจากว่าโทรเมือต่างประเทศดีหนึ่งตอนนี้สมัยนี้ดีกว่าสมัยแต่กี้หลายหลายจ้ะสมัยนี้ดีแน่มันมีโทรศัพท์มันมีโซเชียล สมัยแต่กี้สิติดต่อกันน่ะแม่นจดหมายแม่นบ่จ้ะค่าจดหมายสิไปฮอดเป็นเดือนค่าสิได้อ่านจดหมายกันแต่ละเที่ยแม่นบ่จ้ะอันนี้ดีเนี่ยมีมีเป็นยุคโซเชียลนะจ๊ะเนาะคือเฮาสิคุยกับพ่อกับแม่เฮาก็กิ้งเดียวก็ฮอดแล้วจ้ะนั่นนะจ้ะก็คือคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยลำบากอยู่จ้ะเพราะว่าเพิ่นต้องหาเงิน เพื่อที่จะส่งกลับเมืองไทยจ้ะอันนี้ก็คือความลำบากของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนั่นละจ้ะน้อยก็ น้อยก็ไปพ้อคำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะว่า คนไทยอยู่ต่างประเทศมักจ่มมาลำบากแล้วบ่บ่กลับเมืองไทยนี่ล่ะจ้าเพิ่นสิกลับได้จั่งใดล่ะจ้า มันก็กลับบ่ได้มันมีความฝันแล้วก็ที่อยากให้ครอบครัวเจ้าของมีความสุข มันก็เลยกลับบ่ได้จ้าก็คือแบกรับภาระที่ว่าจะให้ครอบครัวเจ้าของจะพาครอบครัวเจ้าของให้มีความสุขก็คือชีวิตของเจ้าของนำล่ะจ้าเพราะว่าหาเงินเก็บเงินไว้แล้วบัดนี้พอกลับเมืองไทยเรายังสิมีที่ดินที่นาได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันมาจ้าอย่างน้อยก็มีไปซื้อที่ไว้จักห้าไร่สิบไร่จั่งซี้พอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนามาจ้าผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศผู้เพิ่นกลับเมืองสิคนเลือกกลับไทยบางคนบ่เลือกกลับไทยก็คือเพิ่นยังมีหนี้มีสินมีหนี้ที่จะต้องใช้ หนี้ที่ยืมตอนที่มาต่างประเทศเพิ่นก็มีหนี้เพิ่นก็เลยบ่สามารถกลับเมืองไทยได้แม่นบ่จ้ะก็คือต้องต้องหาเงินไปใช้หนี้ก่อนจั่งสิสามารถกลับเมืองไทยได้นี่เหตุผลที่เป็นหยังคนไทยมักจ่มจ่มเพราะหยังบ่จ้ะจ่มก็คือบางคนเพิ่นสิจ่มเพิ่นก็อาจสิระบายออกมาว่าโอ๊ยอยู่เมืองนอกจั่งแม่นมันลำบากเด้อย่าสิพากันมาเถาะเพิ่นก็อาจสิว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแต่ การมาเมืองนอกบางคนเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดให้ครอบครัวเพิ่นสบายได้เลยเด้อจ้าเพราะว่างานเงินเดือนมันก็หลายกว่าอยู่เมืองไทยเนาะบ่ได้ว่าเมืองไทยบ่ดีจ้ะเมืองไทยนั่นดีดีดีแรงมันเป็นบ้านเกิดของเราแต่แค่พอตอนนี้ค่าครองชีพมันสูงขึ้นแต่รายรับเราได้น่ะมันน้อยมันน้อยเกินที่ รายเอ่อรายจ่ายที่จ่ายออกไป ผู้ใดเพิ่นมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายที่เพิ่นสิเบิ่งเพิ่นก็เลยต้องมาดิ้นรนอยู่ต่างประเทศเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศกับเงินเดือนสี่หมื่นห้าหมื่นจั่งซี้เพื่อที่จะส่งกลับเมือเมืองไทยลำบากปานใดกินข้าวกับ กินข้าวกับอั่นแจ่วเพิ่นว่า คนอยู่ต่างประเทศมากินข้าวกับอั่นแจ่วกับอั่นผักลำบากคักปานนั้นบ่มันก็แม่นอยู่จ้าคือคนเรามันมักบ่คือกันผู้ลางคนมันก็อาจสิมักกินแจ่วกิน คือน้อยน้อยก็มักกินแบบพวกประเภทส้มประเภทแจ่วประเภทตำอาหารก็หลายอยู่จ้ะหั้นบ่มักกินมันก็คนเรามันก็มักบ่คือกันมาจ้ะแต่ว่าสิให้เราไปกินร้านอาหารหรูหรูเราก็ไปกินบ่ได้เด้อจ้ะมันก็แพงโพด ก็คือเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งปีหนึ่งเทื่อหนึ่งจั่งซี้มันก็พอว่าอยู่จ้ะพอไปกินอาหารหรูหรูอยู่จ้ะผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นไปกินทุกมื้อก็ได้จ้าผู้ใดเพิ่นมีเงินแม่นบ่จ้ะผู้เราบ่มีเงินเราก็ต้องประหยัดเอาจ้าประหยัดเพื่อครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้าคนไทยที่เพิ่นมาอยู่ต่างประเทศจ้าบางคนก็ลำบากบางคนก็สบายจ้าแล้วแต่คนแล้วแต่ครอบครัวเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ความรู้สึกของเจ้าของพร้อมว่าอันใดคือลำบากอันใดคือสบาย บางคนเพิ่นปลูกผักเพิ่นอาจสิมีความสุขคือน้อยน้อยปลูกผักน้อยก็มีความสุขบางคนเพิ่นก็เบิ่งคลิปเพิ่นก็ว่าอันนี้น้อยไปเห็นในคอมเมนต์เป็นเมียฝรั่งเป็นหยังคือบ่ซื้อผักกินเป็นหยังคือบ่ปลูกเอง การปลูกผักกินเองนี่จ้าบ่ว่าแต่คนไทยบ่ฝรั่งทุกมื้อนี้ฝรั่งเขานิยมปลูกผักกินเองด้วยซ้ำจ้าเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก มันปลอดสารพิษ เพื่อ สิดีต่อสุขภาพเฮาจ้ะอันนี้ดีต่อสุขภาพเนาะจ้ะเนาะอย่าสิไปมองคนด้วยภายนอกจ้ะบางคนเพิ่นรวยเป็นบอกหลายแสนหลายล้านจ้ะแต่เพิ่นหั้งเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังกินเองเพิ่นก็มีจ้ะในคลิป คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจ้ะมาเนี่ยเพื่อครอบครัวจ้ะ เอาจักประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอจ้ะน้อยว่าเพื่อครอบครัว คนที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่ต้องว่ามีสามีฝรั่งหรอกจ้ะเอาคนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอีหลีเป็นคนไทยนะจ๊ะเนาะคือเพิ่นไปเป็นแรงงานในต่างประเทศนี่เพื่อหยังก็เพื่อครอบครัวให้ครอบครัวมีความสุข ให้ครอบครัวมีเงินมีทองใช้เพื่อที่จะได้ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ไร่ที่นาให้ครอบครัวน้อยเห็นข่าวหลายหลายข่าวที่ถูกคนโกงถูกอันหยังก่อนายจ้างโกงจังซี้ก็ตาลิโตนเด้จ้ะมาลำบากก็ลำบากแล้วคิดฮอดครอบครัวก็บ่แห้งแล้วยังมาถูกนายจ้างโกงอีกจ้ะแล้วจ้ะผู้ใดสิมาเฮ็ดงานต่างประเทศน้อยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนเลยจ้ะให้กำลังใจทุกคนเลยจ้ะที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่ว่าสิเป็นคนไทยนี่แหละ นำกันคนอยู่ต่างประเทศนำกันเนี่ย ก็คือเป็นกำลังใจจ้ะให้ทุกคนเลยจ้ะที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ตอนนี้ คือหนึ่งบ้านเฮามันสบายอีหลีจ้ะผู้เพิ่นมีเงินอีหลีอยู่บ้านเฮานี่สำบายสำบายจ้ะบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายเด้อจ้ะแต่ว่าคนที่เพิ่นมีหนี้มีสินเนี่ยมันมันมันบ่ได้สบายแบบนั้นเดะล่ะจ้ะแล้วก็มีลูกมีเต้าที่จะเบิ่งดูแลทุกมื้อเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงขึ้นเด้อจ้ะมีลูกคนหนึ่งเนี่ยจนได้เลยเลยจ้ะมีลูกคนหนึ่งสามารถจนได้เลย คลิปหน้าน้อยสิมาเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับการคลอดลูกในอเมริกากับการเฮ็ดอัน อันค่าใช้จ่ายหลังจากการคลอดลูก ในอเมริกาเนาะจ้ะเนาะลูกคนหนึ่งเนี่ย จนได้เลยจ้าเพราะว่าแต่อยู่นี่ก็ดีที่ว่าเพิ่นมีช่วย แต่ว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นรายได้ปานกลางขึ้นไปรัฐบาลบ่ได้ช่วยเด้อจ้าเดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อคลิปหนึ่งนั่นล่ะจ้าก็คือคนที่เพิ่นจากบ้านมาเนี่ย ก็คือเพื่อความสบายของครอบครัว ทนทุกข์ทรมานมาอยู่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเพื่อเพื่อให้ครอบครัวสบายจ้ะน้อยว่าเป็นเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับน้อยนะจ๊ะเพื่อที่จะให้ครอบครัวสบายแม่นบ่จ้ะหนี้สินสิได้เบิด น้อยเป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่ว่าไผก็ตามเนาะจ้ะเนาะให้สู้ชีวิตต่อไปจ้ะอยู่ไสก็คือการเฮ็ดงานจ้ะบ่ว่าแต่อยู่บ้านเฮาอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าเงินมันหั้งได้ได้หลายกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะค่าแรงมันได้หลายกว่าก็ให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะให้ทุกคนสู้งานต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนจ้ะคนเฮาอยู่ไสก็เฮ็ดงานจ้ะสิจนสิรวย ผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็เฮ็ดงานคือกันแต่เพิ่นอาจสิเฮ็ดงานบ่ได้ขายแรงงาน เพิ่นอาจสิเฮ็ดงานใช้ความคิดใช้สมองจั่งซี้คนเฮาอยู่ไสก็เฮ็ดงานจ้ะรวยปานใดเพิ่นก็เฮ็ดงาน แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานคนละแบบคนละอย่างกับเฮา คนคนทุกคนก็เฮ็ดงานนั่นแหละจ้ะบ่มีผู้ใดว่าสิบ่เฮ็ดงานดอกจ้ะผู้เพิ่นรวยเพิ่นยังคิด คิดคิดคิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดอยู่จั่งซั้นน่ะจ้ะแต่เพิ่นใช้สมองในการเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมีเงินหลายแล้วเพิ่นก็ใช้ ในการเฮ็ดแต่เฮาเนี่ยบ่ได้มีเงินหลายคือเพิ่นเฮาก็อาจสิใช้อันแรงงานแรงกายนี่ล่ะจ้ะใช้ ความสามารถของเฮาเองที่เฮาสิเพื่อที่จะได้เงินมาดูแลเจ้าของและก็ครอบครัวจ้ะน้อยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้ะทั้งผู้น้องรุ่นน้องที่มาเรียนหนังสือ หรือว่ารุ่นพ่อแม่พี่น้องที่ผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศจ้ะเป็นกำลังใจทุกคนจ้ะอยากหยังก็เฮ็ดกินอยากหยังก็ซื้อกินจ้ะบ่มีหยังดอกจ้ะคนเฮามีแค่ทุกมื้อนี้มื้ออื่นก็เอาไปนำบ่ได้จักอย่างจ้ะคนเฮาแต่ว่าเอาไปนำบ่ได้แต่ครอบครัวเฮาสบายเนาะจ้ะเนาะน้อยเป็นกำลังใจทุกคนจ้ะพ้อกันคลิปใหม่จ้ะกับน้อยอีสานในอเมริกาจ้าขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า